Hollywood Game Night Thailand
เอาใส่ไปเลยเหรอ
มาครับสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 แห่งนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปแข่งเกมกัน เราต้องอัปเดตกันหน่อยหนึ่งตอนนี้ซีเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่ง TikTok แล้ว
เลยเหรอ
TikToker ซึ่ง ฮะ
เลยเหรอพ่อ
เป็นผู้ทรงอิทธิพลใน TikTok นี่ มันต้องอย่างนี้มันต้องสอนพวกเราหน่อยเราไม่รู้แพลตฟอร์มนี้มันคือต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง
มันต้องเต้นยังไงนะ
TikToker
มันต้องเต้น
TikToker
มันต้องเต้นยังไงบ้างนะ
เราต้องเรียก TikToker
TikTok อ่ะ
มันเยอะมากพี่ตอนนี้ฮิตก็จะแบบตึกตึกตึกม
ต้องโชว์แล้วเปีล่า
อ๋อท่าเต้นเหรอท่าเต้นที่ต้องมีใช่ไหม
เฮ้ยเลยเหรอ ใช่ พ่อมันจะฮิตเป็นช่วงๆแล้วแบบจับกระแสช่วง
อ้าวก็ต้องตามนะครับบางทีฮิตเป็นช่วงๆบางทีก็เป็นหลินหุ้ยบ้างกันแล้ว
ปิงบ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่แพนด้า
ซึ่งจะต้องทำทุกวันไหม TikTok อ่ะ
ของหนูไม่ได้เน้นทำทุกวันแต่คอนเทนต์คุณภาพ
โอ้คอนเทนต์ แล้วของยูโรเล่นไหมครับ TikTok อ่ะ
เมื่อก่อนเล่นครับตอนนี้ส่องอย่างเดียว
อ๋อตอนนี้ส่องอย่างเดียว
เน้นส่องอย่างเดียวฮะ
แต่เราจะ
แอคหลงแอคหลุมอะไรอย่างงี้ไงพ่อ
แอคหลุมฮะ
เฮ้ยเขาอาจจะมีคนติดตามก็ได้นะอย่างเงี้ย
ส่อง สาวอะไรฮะ
ฮะ
สองสาว
ส่องสาวอะไรเงี้ย
ส่องสาวไปเรื่อยๆ
สองสาวที่เต้นใน TikTok อีกทีหนึ่ง
ก็ส่องซีนนี่แหละฮะ
อ๋อ
อ๋อนั่ง ดูซีนใน TikTok แล้วก็เราก็นั่งกดหัวใจไป
เขาก็ส่อง
แนะนำให้ทุกคนเล่นป่ะซีน
แนะนำพ่อดีมากคือเราอาจจะ
อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งอันนี้ก็
หนูก็ทำ
หนูทำตลอดชมพู่ต้อง
เออแม้ทุกคนเนาะยุค
คนก็มาส่องหนู
ทำยังไงบ้าง
นี้
ได้พ่อมาส่องหนูบ้างไม่ใช่ไปส่องงานรอยสักอย่างเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวจะตามกันจริงๆแล้วถ้าเกิดเราตามกันไปตามกันมาแล้วเราก็สร้างงานน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ
มันสามารถ collab กันได้มันสามารถ
collab
ใช
มา
่
เขาเรียกอะไรนะ featuring กันได้
featuring
เขา collab แหละดีแล้วค่ะ
เออ collab
ใช้ collab
collab
collab นี่โอลิฟมาครับ
คุณ
เนี่ยเราก็เข้าใจแต่ทางนั้นอะ
อันนี้ ของมีนเล่นป่ะมีน
เล่นโอลิฟนะครับเล่น
ไม่ใช่ โอ้โหสุดยอดอ่ะ ส่งให้เนี่ยเวลามิดฟิลด์ส่งให้อ่ะชอบศูนย์หน้าแบบนี้อ่ะยิงเลยอ่ะไม่ต้องมานั่งหยุดลูกมันคือซัดเลย
ไม่ได้แค่ลูกทีมนะเราส่งให้โอ้หัวหน้าทีมเขาก็ได้
โอ้โห เป็นไงล่าสุด OnlyFans เป็นไงบ้าง
ก็ซับเยอะขึ้นทุกวัน
ก็ลองดูนะครับต่อจากนี้ไปนะครับคะแนนสูงสุดนะครับข้อละ5คะแนนแล้วนะครับเกมต่อไปของเราคือใบ้หัวต่อท้าย ทีมคุณเอ็มเล่นก่อนครับวิธีการเล่นก็คือเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้ระหว่างไอ้ที่ mark 2อันนี้นะแล้วพวกคุณก็ต่อแถวจากนี่มาพอผมเริ่มปุ๊บคุณก็ก้าวไปปุ๊บแล้วคุณก็หันหลังมาอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนหัวของเพื่อนเราเราใบ้ให้เขาพูดคำนั้นให้ได้
ค่ะ อ่าฮะ
มันจะแบ่งเป็นหมวดหมู่
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะหมวดหมู่ของพวกคุณคือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าหัว
หัว
หัวหัวอะไรบ้าง
โอ้ยเยอะแยะไปหมด
อันแรกที่เข้ามา แพ้เสียงในหัวหรือเปล่าหัวใจเหรอ
หัวใจ
พวกเราคิดเหมือนกันคือจริง ๆ แล้วเวลาเล่นละครพีเรียดเราจะเจ็บหัวเข่าไงฮะเราก็จะนึกถึงหัวเข่า
จ้ะ เลยไปฉลับนิดเดียว
ฉลับนิดเดียวเลยพร้อมไหมครับ
พร้อม
มาลองดูว่าคุณจะสะสมคะแนนเท่าไหร่ได้กี่คะแนนคูณ 5 เข้าไปดูสิ พร้อมยังเข้าแถว
เดี๋ยวนะอันไหนก่อน
มาอันนี้คุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ถอยลงมาเลย
เดินมานี่หนูหันหลังไป
พร้อมนะห้ามหันหลังแล้วนะ
หัวนะหัว
อ้าวแปะครับแปะคำ
แปะของแปะปออยู่ตอนนี้
แปะปอตอนนี้แปะปอ
ผู้เดินไปหันเห็นของปอ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวผมบอกเริ่มแล้วค่อยเดินพร้อมเริ่มไป นี่อะไร
หัวเล็ก
หัวนม
หัวนมไปนี่อะไร
หัวเนี่ย
แก้ม
ไม่สิ
อะไรอ่ะ
เป็นชั้นเรียนต้องมีอะไร
หัวหน้า
หัวหน้าถูกต้องไป
หัวเราะ เป็นผักอ่ะ
เป็นผักหัวไชเท้า
ไม่ใช่
หัวหอม
ไม่ใช่
หัว
มีเดือนแล้วมี
เดือนแล้วมี
12 เดือนเท่ากับ
12 เดือนเท่ากับปีหัวปี
หัวปีได้
เก่งเก่งโอ้โหเมา
หัวลาน้ำ
ไปไหนอันนี้
หัวมะพร้าวอ่ะคั้นอะไรคั้นอะไร
หัวกะทิ
หัวกะทิไป
หัว ตรงข้ามกับหัวแข็ง
หัวอ่อน พ่อครัว
หัวกระทะหัวกะทิ
ใช่
หัว
ชื่อเรื่องชื่อละครพ่อครัวหัว
หัวป่า โอ้โหโอ้ยอง
หัวลิงหัวลง
เล่นอะไรการเล่นอะไร
หัวโขน
การละเล่น
โอ้โหเป็นช่วงวัยรุ่นหัวอะไร
หัวเลี้ยวหัวต่อ โอ้โหไม่มีเลยหัวเนี่ย
หัวโน
นิสัยไม่ดี
หัวแย่หัวเลว
พ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่มีหัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณยังปล่อยสินเชื่อได้คุณยังปล่อยสินเชื่อข้ามไหมข้ามไหม
ข้าม
ไปข้ามไป
โอ๊ย
อันนี้อะไร
เห็นเป็นอะไร
เห็นเป็นพื้น
ไม่ใช่ไม่
อะไรล่ะ
ข้ามไปข้าม
ข้ามไปก่อนไป
โอ๊ยตอนเช้าแล้วเป็นอะไร
เย็นหัวเย็นหัวค่ำ
หัวค่ำ
หัวเย็น หัวไม่อ่อน หัวไม่อ่อนหัวมัน หัวอะไร มันไม่อ่อน
หัวแข็ง
หัวแข็งหัวแข็งไป
อุ้ยคิดออกแล้วหัว
หัวใส หัวใสนั่นเองครับโอเคหมดเวลาเฮ้ยได้ไปเยอะได้ไปเยอะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่จะบอกอะไรให้นะ
อะไร
พวกเรานะสถิตอยู่กับเกมอย่าไปฟังนักดนตรีนะ แหมมันเห็นอยู่แล้วบอกหัวไม่อ่อนหัวไม่อ่อนหัวดื้อเลยหัวดื้อ
หัวไม่อ่อนหัวดื้อหัวดื้อหัวแข็งหัวแข็ง เขาได้ไป12คำ คูณ5เท่ากับ60บวกของเก่าอีก31นะครับตอนนี้เขานำอยู่91คะแนน
โอ้
แต่ไม่เป็นไรพวกเราทำ14 ข้อก็ชนะแล้ว สัปดาห์หน้าเขาจะทำได้หรือไม่เรากลับมาดีกว่าครับ
จบตรงนี้
ตัดจบเลย เขาต้องเอาตรงนี้มั่นใจต้องทำให้ได้
ไป
เรียงให้ดีแล้วกันใครสื่อสารคนหนึ่งคนสองคนสามเห็นแล้วพวกคุณได้หมวดคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าตา
ง่ายตาก็
ตาอะไรบ้าง เยอะแยะเต็มไปหมดพร้อมไหม
พร้อมครับ
อย่ายอม14เองแป๊บเดียวพร้อมเข้าที่ครับถอยไปถอยไปถอยไป
คนแรกเลยเหรอ
แต่ละปุ่ม
เอาละยูโดคนแรกเลยครับตาอะไรนึกให้ดีพร้อม
อะไรบ้างวะ
ติดคำครับห้ามหันหลังนะฮะ อุ้ยสนุกจังเลย
นี่สนุก
อยากเล่น อยากเล่นต่อ
ผม
มันมีตาอะไรบ้างนี้
เต็มตัว ไปครับเริ่มนี่อะไร
ตามองไม่เห็น
ตาบอด
ไปดินี่อะไร
ตาอะไรเอาไว้ถ่ายรูป
ตากล้อง
เร็วเร็ว
ตาแบบรวดเร็วอะตารวดเร็ว
ตาไว้ไปไปไปตาอะไร
ได้
ผีที่อยู่ในต้นกล้วย
ตานี
ไปดิไปดิ
เร็วอ่ะ
เวลา มีไปซื้อของเราต้องมีตาอะไรที่เราต้องแบบไปซื้อหมูมันต้องแบบ
ตาช่าง
ตาช่างตาช่างไปไปเนี่ยเลย
โอ๊ยคนแก่ชอบอุทานตา
ตา ตาละเถ
ได้ตาเถน
ตาเถน
โอ้ข้ามเลย
ข้ามไปเลยไม่รู้ไปไปไปนี่อะไร
ตาที่อยู่ที่แบบว่าเท้าเวลา
ตาตุ่มตาปลา
ตาปลาได้ตาปลาไป
ตาตรงเข้าตาดำ
ตาขาว
ตาขาวไป
มันจะเป็นตารางแล้วก็เอาไว้ทอดอะไร
ตาคาย
ตาคาย
คำที่พี่ซีพูดเมื่อกี้ที่พี่ซีพูดเมื่อกี้ เป็นตาอะไรที่ติดคุกติด
ตาราง
ตาราง
ตา ยิ้ม
ตาหวาน
ตาหวาน
ตาสูง
ตาต่ำ
ตาต่ำ
โอ้โหรู้เรื่องเลยตาเลย
ตาสว่าง
โอ้ยได้เท่าไหร่อ่ะ ได้กี่คำว่า
เยอะเยอะ
อุ้ยกำลังรถไฟกำลังออกแล้วด้วยแต่เนี้ย เราต้องการ14ถ้าได้14เราชนะ ถ้าต่ำกว่า14นะครับทีมของคุณเอ็มชนะแล้วคุณเอ็มเข้าสู่รอบแจ็คพอตและทีมของคุณภูมิได้ไปทั้งหมด13โอ้โห
อันเดียวเอง
แค่ข้อเดียวเท่านั้นแค่ข้อเดียวเท่านั้นไม่งั้นก็ชนะไปแล้วนะครับได้13คูณ5บวกของเก่า24นะครับแพ้ไป89ต่อ91โอ้โห
ถือว่าสูสีไม่ต้องเสียใจเลยลูก
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเอ็มครับเชิญทางนี้มาอยู่กับผม เอาละเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้ว เลือกหนึ่งคนจากทีมตัวเอง อีกหนึ่งคนจากทีมฝั่งตรงข้าม เอาสองคนนี้ไปช่วยคุณใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังที่คุณไม่เห็น เลือกให้ดีครับผม ในตรงนี้มีเพชรในตมอยู่หลายคน เพชรในตม การแสดงออกข้างนอกอาจจะไม่บ่งบอกถึงความชาญฉลาดของเขา แต่เขาเนี่ยพร้อมช่วยคุณ
ไม่เหมือนโดนชมเหมือนโดนด่า เอ๊
คุณจะเลือกใครในทีมตัวเอง
เลือกคุณชมพู่ครับ
ชมพู่มายืนตรงนี้เลย ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนข้างๆเขาได้ไปละหนึ่งคน
โอ้ ย
ฝั่งนี้ครับ3คนคุณจะเลือกใครไปเข้าสู่รอบแจ็คพอตของคุณใบ้ชื่อ
เอา ยูโดครับ
ยูโดอ่ะ
ยูโดเขาเลือกคุณมา ฮะ
เขาเห็นอะไรในตัวผมเนี่ย
แล้วคุณเห็นป่ะตะเกียบเป็นการ acting ที่ดีมากเลยพอถึงเวลาที่จะเลือกคนนะอยู่ดีแม่งก็อยากคุยกัน พยายามไม่สบตาจริงๆว่าเลยแม่งแล้วก็อันนี้ไม่สนใจ ซ่อนตัวเหรอเรียกเลย
ก็เมื่อกี้พี่วิลเรียกบอกว่าเพชรซ่อนตัวอยู่ในตมไง
เหมือนเวลาเรียนหนังสือแล้วครู
เพชรมันซ่อนตัวอยู่ในตมเพราะฉะนั้น
แต่พี่ไปเลือกตมในเพชรมา
ต้องเลือกมา
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
อ๋อเพชรในตม
สองคนนี้ช่วยกันนะครับใบชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังไม่รู้100,000 บาทได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาดูสักครู่เดียว